ผู้นั้นไม่เพียงแต่จะไม่ใช่คนในตำหนักองค์หญิงใหญ่แล้ว แต่ไม่น่าใช่คนของอาณาจักรหนานยี่ มาปรากฏตัวต่อหน้าข้าแบบนี้ คนผู้นี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น ชีวิตจะคงยืนยาว เจ้าหล่อนช่างเป็นหญิงที่เข้มแข็งและเย่อหยิ่งเสียจริง หงเป่ยเย่นึกไม่ถึงว่าการมาตำหนักองค์หญิงใหญ่ในครั้งนี้ จะบังเอิญได้เห็นเรื่องที่ไม่คาดฝันด้วย หอหลิวหยุน นี่คือตำหนักที่แยกออกจากตำหนักองค์หญิงใหญ่ เป็นตำหนักที่มีหญ้าขึ้นรกร้าง ไม่มีใครสนใจเหลียวแลนานมาก ท่านพ่อข้าย้ายไปอยู่ที่นี่เพราะไม่สบายหนักมาก และกลัวว่าข้าจะแพร่เชื้อให้คนอื่น หอริมน้ำที่ก่อนหน้านี้ข้าเคยอาศัยอยู่ ตอนนี้กลายเป็นตำหนักของน้าเซว่และคุณหนูสองเซียวหยิ่น ในความทรงจำของข้า น้าเซว่ไม่ได้โหดร้ายกับข้าเหมือนน้าฉิน นางมักจะนำอาหารและยามาส่งให้ข้ากินตอนที่ข้าป่วย ไม่สิ เอายามาส่งให้ข้ากินงั้นเหรอ รู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลแฮะ ยาหม้อนี้มีพิษปริมาณน้อยปะปนอยู่ กินแค่ครั้งเดียวถึงแม้จะไม่ถึงชีวิต แต่ถ้ากินไปนานๆ เข้าแล้วล่ะก็ร่างกายก็จะค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดร่างกายจะไร้เรี่ยวแรงถึงไม่ตายก็ต้องนอนบนเตียงไปตลอดชีวิต ยาพิษปริมาณน้อยประเภทนี้ยากที่จะมีใครสังเกตเห็น มีแต่เราที่เคยผ่านการทดสอบรับยาประเภทนี้มาแล้วเท่านั้น ที่เพียงแค่ดมก็รู้ได้เลยทันที นาเซลที่แสนดีคนนั้น เจ้าหญิงใหญ่ดูแลไม่ดีหรือไงกัน ทำให้พอถึงสิ้นพระชนม์องค์หญิงใหญ่แล้ว ถึงทำให้นางลืมบุญคุณจนกล้าทำร้ายลูกองค์หญิงที่มีพระคุณต่อนางแบบนี้ได้ เนรคุณจริงๆ หมายกากบาทฟาดเข้าให้เลย เฮ้อ ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบร้อนไป คนพวกนั้นเดี๋ยวข้าจะค่อยๆจัดการไปทีละคนเอง คอยดูเจ้าพวกสวะพวกนี้ เฮ้อ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ เรามาทำสมาธิปรับพลังวิญญาณสักหน่อยดีกว่า เช้าที่ไหนล่ะแม่คุณ นั้นฟ้าสว่างขนาดนั้น ตั้งสมาธิกำหนดลมปราณ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ทุกครั้งที่พลังชีวิตลงไปถึงจุดชีพจรสำคัญ ก็จะสลายไปจนหมดสิ้นทันทีเลย หรือว่าจะเป็นเพราะหล่อนอ่อนแอไร้ประโยชน์อย่างที่คนเขาว่ากันจริงๆนะเนี่ย แค่รวบรวมพลังชีวิตแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยโถเอ้ย อยู่ในยุคสมัยที่คนตัดสินฐานะคนอื่นด้วยวรยุทธ์ ไม่แปลกใจเลยที่เปยเย่วจะถูกกลุ่มที่มีฐานะแสนจะสูงส่งและมีชื่อเสียงดูถูกเอาได้ ผู้อ่อนแอจะไม่มีผู้ใดเห็นใจ มีแต่ผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะได้รับการเคารพและการยอมรับ และฉันก็จะต้องแข็งแกร่งแน่นอน ฮ่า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  ข้อมูลยุคนี้ ดินแดนกาตาเป็นดินแดนที่มีการรบราฆ่าฟันกัน และไร้ซึ่งความสงบสุขมาเป็นระยะเวลา100กว่าปี เนื่องจากมีสงคราม การรบราฆ่าฟันกันมาโดยตลอดนั่นทำให้คนที่เป็นนักรบในยุคนี้ จะเป็นผู้ที่ได้รับการเคารพยำเกรงอย่างมาก เพียงแค่แข็งแรงพอก็จะมีอำนาจที่สามารถกดขี่ข่มเหงแคว้นไหนก็ได้ การทำสงคราม ความวุ่นวายสับสนของบ้านเมือง ก่อให้เกิดอาชีพต่างๆขึ้นมากมาย โดยหนึ่งในนั้นที่มีมากมายบนแผ่นดินใหญ่คือ นักพรตที่รู้วรยุทธ์ได้โดยมีจำนวนมากถึง4 ใน 5เลยทีเดียว ส่วนอาชีพนอกเหนือจากนี้คือ อาชีพนักเวทอัญเชิญ นักปรุงยา และนักเวท จะเข้มงวดในเรื่องสายเลือดและพรสวรรค์ที่เป็นอย่างมาก ด้วยเหตุผลที่ทำให้มีจำนวนน้อย แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่า ดังนั้นอาชีพเหล่านี้ตามหลักแล้วแค่มีผลงานเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากแล้วในแดนแผ่นดินใหญ่ นักปรุงยาอาชีพชั้นสูง นักเวทอัญเชิญอาชีพขั้นสูง นักเวทอาชีพขั้นสูง นักพรตอาชีพของคนส่วนมากได้รับการยอมรับถ้าทำผลงานได้โดดเด่น คุณปู่ผู้เป็นผู้ปกครองของตระกูลเป็นนักเวทอัญเชิญระดับ7ดาว ผู้มีวิญญาณสัตว์อสูรเสือดาวไฟ ผู้ปกครองตระกูลเซียว แต่ทว่า ลูกชายของเขาหยูหยวนเฉิงที่แต่งงานกับองค์หญิงนั้นไม่ได้รับการสืบทอดสายเลือดนักเวทอัญเชิญจากเขาแต่กลับมีวรยุทธ์ที่ดีมาก แต่ในทางกลับกันเชียงหยุนลูกสาวคนที่สองกลับได้รับการสืบทอดทางสายเลือดของคุณปู่แทน ทำให้ตั้งแต่เด็กก็เผยให้เห็นถึงพรสวรรค์ในการเป็นนักอัญเชิญ จนในปัจจุบันก็เป็นผู้มีชื่อเสียงในแคว้นหนานอี้ แต่ว่าตัวเราในอดีตผู้ทำให้วิญญาณอสูรยอมจำนนให้เรา มันยอมทำตามคำสั่ง ถึงแม้จะเป็นการทำงานร่วมกันกับพวกอสูร แต่ก็ยังมีความแบ่งแยกความสูงต่ำของฐานะอย่างชัดเจน
เจ้านายข้าเจ๋งสุดๆ
ในการฝึกฝนศาสตร์นั้น ฉันนี่แหละคือต้นตำรับเลยแหละ เนื่องจากอาชีพนักเวทอัญเชิญนั้นเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ การรวบรวมพลังชีวิตให้กับร่างกาย ที่กำลังอ่อนแอของ เราอีก ยังไงก็ผ่อนคลายให้ร่างกายสักหน่อยก็ยังดีกว่า ดื่มชาสักหน่อยแล้วกันนะ หืม ตงหลิง เกิดอะไรขึ้น ในตำหนักองค์หญิงใหญ่ ที่ทุกที่มีแต่การชิงดีชิงเด่นกันแห่งนี้ มีเพียงแค่ตงหลิง สาวใช้คนนี้ที่ไม่เคยที่จะทิ้งเราไปไหนเลย ตงหลิง เกิดอะไรขึ้น คุณหนู คุณหนูไม่เป็นอะไร ก็ดีแล้วค่ะ กลัวว่าคุณหนูจะเกิดเรื่องขึ้น ก็เลยไปขอร้องนาสิน แต่คิดไม่ถึงเลยว่า หน่อยแน่ นาสินอีกแล้วสินะ นาสินคนนี้ชักจะกำเริบเสิบสานใหญ่แล้ว ถือตัวว่าเป็นคนโปรดของเซียวหยวนเฉิง อีกทั้งยังถือว่าตนเองมีลูกชายคนโตอย่างเซียวจ้งฉี แต่ก็ถือว่า เป็นแม่ใหญ่ของบ้าน หวงเป่ยเย่ว์ก็ถูกหล่อนเล่นงานมาตั้งหลายหน จนสุดท้ายต้องมาเหน็บหนาวตายโดยไม่มีใครเหลียวแลในสุสานบรรพชนนี่อีก เจ้านอนพักผ่อนก่อนเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวข้าจะออกไปหาซื้อวัตถุดิบมาปรุงยาให้เจ้ากินสักหน่อย เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆคุณหนูถึงได้มีแรงเยอะขึ้นขนาดนี้นะเนี่ย นี่เป็นคุณหนูสามคนเดิมของเราจริงๆ หรือเปล่าเนี่ย ถนนเส้นนี้ใหญ่จัง ตึกรามบ้านช่อง ร้านรวงต่างๆ ก็ล้วนดูคึกคักกันจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หนังสือข้างบนกับข้างล่างมันตัวเล็กเกินไป คือแอดอ่านไม่ออกจริงๆนะ ทุกคนช่วยอ่านเอาเองนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเที่ยวเล่นที่อื่นเลยไป ไอ้หนูเอ้ย หือ อะไรแวบๆ เราต้องการวัตถุดิบเพื่อไปปรุงยารักษาอาการบาดเจ็บ ให้ตุงหลิง และต้องการตัวยาแบบพิเศษ เพื่อมาปรุงยาถอนพิษให้กับร่างกายที่อ่อนแอของตัวเองอีกด้วย ทอง3เหรียญ ทอง5เหรียญ ทอง8เหรียญ ทอง20เหรียญ โอ้พระเจ้า ทำไมมันถึงได้แพงอะไรขนาดนี้กันเนี่ย เรามีเหรียญเงินไม่กี่เหรียญเท่านั้นเองนี่ ต้องหาเงินคงต้องเริ่มทำงานก่อนสินะ ประกาศภารกิจ
เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามา นี่คือประกาศภารกิจจากตระกูลเซียวครับ กลุ่มทหารรับใช้ของพวกเรายังขาดตำแหน่งมือมีดสั้นระยะประชิดตัวอยู่ ผู้ใดสนใจสามารถเข้ามาลองดูได้เลยนะ เงินรางวัลตอบแทนค่อนข้างจะสูงทีเดียวเลยล่ะครับ
ให้เข้าไปในเขตป่าแห่งหมอกที่อยู่ตรงชายแดนของเมืองหลวงเพื่อค้นหาผลวิญญาณมรกตน่ะเหรอ ผลวิญญาณมรกตเป็นวัตถุดิบปรุงยาเพิ่มกำลังชนิดหนึ่ง หากได้กินเข้าไปเมื่อมีการทำการฝึกฝนจะสามารถเพิ่มพลังได้หลายเท่า แต่3 ปีจะออกผลแค่หนึ่งครั้ง ดังนั้นมันจึงคุ้มค่ามากเชียวแหละนะ
คุ้มจริงเหรอ คุ้มจริงดิ เอ็งเชื่อไหมวะ
มือมีดสั้นระยะประชิดตัวงั้นเหรอ เราเองก็ได้เป็นยอดฝีมือตั้งแต่อายุ10 ขวบแล้ว ข้าเอาด้วย ข้าด้วย ข้า ข้า ข้าด้วย ไอ้หนู อย่ามาก่อความวุ่นวายแถวนี้เลย พวกพี่ชายเขากำลังจริงจังกันอยู่นะ ฮ่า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  เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคำที่อ่านผิดหรืออ่านไม่ถูก หรือว่าอ่านออกสำเนียงไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีอะไรจะมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาอ่านเข้ามาดูกันด้วยนะคะ ถ้าหากใครอยากอ่านก่อนก็สามารถเข้าไปอ่านในแอปได้เลยนะคะ แอป Mangatoon ค่ะ และที่สำคัญช่วยกดไลค์ กด Subscribe และก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บายแล้วนะคะ บาย